ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz C สองร้อย เค คันนี้เป็น Elegance ปี สองพันสอง ครับ เกียร์อัตโนมัติ Airbag แปด ใบ เบรก เอ บี เอส เบาะหนังแท้ไฟฟ้าคู่หน้าเต็มตัว ขับดีไม่เคยติดแก๊ส แอร์หนาว ช่วงล่างนิ่งเงียบ รีโมทน้ำเต้าโรงงาน เล่มเอกสารพร้อมโอน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่งามวงวานกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ